3 ทางเลือกในการรับรองไม้ที่ขึ้นในที่ดินกรรมสิทธิ์ เสริมสร้างเศรษฐกิจ สร้างรายได้ ปัจจุบันกรมป่าไม้ได้แก้ไขมาตราที่ 7 แห่งพรบป่าไม้ พุทธศักราช 2484 และที่แก้ไขเพิ่มเติมกำหนดให้ประชาชนที่มีเอกสารแสดงสิทธิ์ เช่นโฉนดที่ดินนส3สามารถตัดโค่นไม้ทุกชนิดในที่ดินกรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครองตามกฎหมายที่ดินได้โดยไม่ต้องขออนุญาต เพื่อเสริมสร้างเศรษฐกิจป่าไม้ของไทย ให้สามารถปลูกได้ ตัดได้ ขายได้ มี 3 ทางเลือกในการยืนยันความถูกต้องของไม้ที่ขึ้นในที่ดินกรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครองตามประมวลกฎหมายที่ดิน ให้ผู้ทำไม้ได้เลือกดำเนินการตามความเหมาะสม 1. ขึ้นทะเบียนสวนป่า ขึ้นทะเบียนที่ดินเป็นสวนป่าตามพรบสวนป่า พุทธศักราช 2535 และที่แก้ไขเพิ่มเติมเมื่อทำการตัดฟันไม้หรือนำเคลื่อนไม้จะได้รับเอกสารหลักฐาน เพื่อใช้กำกับควบคุมตามพรบนี้ โดยใช้เวลาในกระบวนการขั้นตอนการขึ้นทะเบียนรวม 15 วัน 2. ออกหนังสือรับรองไม้ตามมาตรา 18/1 โดยไม่มีค่าใช้จ่าย เป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน โดยเจ้าหน้าที่ของรัฐจะให้การรับรองแหล่งที่มาของไม้ เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการมีไว้ในครอบครอง หรือใช้ประกอบการนำไม้เคลื่อนที่ โดยยื่นคำขอต่อเจ้าหน้าที่ท้องที่กรุงเทพให้ยื่นต่อกรมป่าไม้ ต่างจังหวัดให้ยื่นต่อสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ ศูนย์ป่าไม้ หรือหน่วยป้องกันและพัฒนาป่าไม้ ในพื้นที่ที่ตัดโค่นไม้ 3. การสำแดงความถูกต้องตามกฎหมายของไม้ด้วยตนเอง เจ้าของไม้สามารถสำแดงความถูกต้องของไม้ โดยจัดทำหนังสือสำแดงความถูกต้องตามกฎหมายของไม้ด้วยตนเอง พร้อมเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องตามแนวทางที่กรมป่าไม้กำหนด รวมทั้งข้อมูลการนำเคลื่อนที่ไปยังโรงงานแปรรูปไม้หรือสถานที่ใดๆ ตามความต้องการของเจ้าของไม้ โดยเจ้าของไม้เป็นได้ทั้งเจ้าของที่ดิน ผู้เช่าหรือผู้รับมอบอำนาจ เป็นผู้ลงนามในหนังสือสำแดงความถูกต้องตามกฎหมายของไม้ด้วยตนเอง เพื่อยืนยันว่าข้อมูลที่สำแดงในเอกสารเป็นจริง เลือกดำเนินงานตามแนวทางที่สะดวก เสริมสร้างรายได้จากการปลูกป่าด้วยหลักฐานถูกต้อง เสริมสร้างความมั่นใจของผู้ซื้อว่าไม้ที่ได้มาถูกต้องตามกฎหมายแน่นอน ปลูกได้ ตัดได้ ขายได้ ธุรกิจสวนป่า